สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับข่าวงอผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายอยู่ที่ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องวัวควายก็กำลังทยอยเข้ามาครับวันนี้เข้ามาแต่เช้าจักหน่อยครับผมตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้องวันอาทิตย์จะหลายกว่านี้ประมาณสองเท่าครับผมอ่ะมีทั้งวัวทั้งควายเป็นตลาดชุมชนในอำเภอครับบรบือสำคัญคือราคางัวถือครับพี่น้องเอาเป็นราคาเกษตรกรบางบางตัวก็เป็นชาวบ้านจูงมาขายเองครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทางงอผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับ ฝากคุ้มวัวเหมือนเดิมครับเริ่มต้นที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วไทย ช่องทางติดต่อเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด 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 สี่ สาม ห้า หก เก้าครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่อุดหนุนสั่งจองกันเข้ามานะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายพี่น้องพอได้มีทุนเดินทางมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เอาสถานการณ์ช่วงนี้ก็ถือว่าก็ยังถือครับพี่น้องราคางัวก็ยังทรงๆแต่ควายดีขึ้นครับดีขึ้นเล็กน้อยครับพี่น้องไปตลาดบ้านหันเมื่อวานเพราะว่าเนื่องจาก มีการปิดด่านครับปิดด่านชายแดนลาวเวียดนามบ่เข้าครับเวียดนามบ่เข้าเนื่องจากนี่แหละกระแส ข่าวสื่อไปตีประโคมข่าวว่าอ่าแอนแทรกระบาดครับพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ลาวเนี่ย ได้โอกาสปิดด่านเลย ได้โอกาสปิดด่านเลยที่เนี่ยเวียดก็เข้ามาบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าการขนย้าย งัวควายมันต้องไปลาวไปเวียดนามอ่ะมันต้องผ่านลาวครับพี่น้องลาวปิดเลยที่นี่ แต่ว่าเพิ่นก็มีกำหนดเปิดอยู่ครับอ่าเพิ่น ข่าวคือสามเดือนพี่น้องเปิดเปิดปิดอ่าปิดสามเดือนแต่ เวียดนามก็เลยบ่ได้เข้าแต่ว่าก็มีสัญญาณดีๆครับเวียดนามก็มี เข้ามาคือกันเมื่อวานเข้ามาเพิ่นก็อดบ่ได้คือกันพี่น้องเพิ่นก็ต้องซื้อคือกันแต่ว่าการขนย้ายก็อาจจะมีช่องทางพิเศษของเพิ่นล่ะครับผมแต่ว่า สัญญาณคือเวียดนามเข้ามาแล้ว ครับอ่ะ อ่ะนี่ครับโอ้ตาย เอา โอ้งัวลายงัวลายขายกันแล้วครับ เจ้าบาทละครับไอ้ เจ้าบาทเนี่ย หมื่นเอ็ดพี่น้องเอาเป็นลายแฟนซีตัวผู้สายเนื้อครับพี่น้องหมื่นเอ็ดครับขายเรียบร้อยครับนี่ไปแล้ว สายเนื้อก็ยังยืนหนึ่งนะครับพี่น้องสายเนื้อก็ยังขายดี เดี๋ยวมาโซนนี้ก่อน โอ้ตัวผู้เออเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางนี้ก่อน สบายก็จะเป็นร้อยเนื้อครับว่าว่าง่วงงามจะบ่ค่อยเข้าตลาดแล้วครับมัน ง่วงงาม มีสองอย่างคือหนึ่ง มันเบิดครับพี่น้องสองพี่น้องบ่เอาเข้ามาเพราะว่าเอามาแล้วมันก็ถือคือเก่า <laughs> เอาพี่น้องเอามาเจอ งัวนมครับพี่น้องอันนี้คือคืองัวนมครับงัวนมตัวผู้ครับบางพื้นที่เลี้ยงกันหลายครับแถวนี้เพิ่นเลี้ยงกันหลายครับ ตัวตัวบาทพ่องัวนม
ผมเปิดไปสี่พัน
เปิดไว้ห้องไว้สี่พัน งัวตัวหนึ่งเนี่ยเนาะสี่พันอ่าพี่น้องนี่เอา ตัวละสี่พันบาทต่อได้เบิดมือ บ่ไกลกับส่งฟรีนะพ่อ <laughs> ตัวละสี่พันผู้น้อยครับพี่น้องอ่ะกันเอางัวนี้ส่งฟรีเลยครับนี่คือราคางัว เป็นงัวนมละกันพี่น้องเป็นงัวนม พ่อได้พ่อได้มักโต ได้มักโต
ตัวหนึ่ง
ได้มักตัวหนึ่ง <laughs> พี่พี่เลยมีมีมีเบอร์โทรวะ
มีครับ
เบอร์ไหน
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
สี่เจ็ดหกครับ
หกสี่เจ็ดหกพ่อพ่อยังครับพ่อ
พอคมบรบือ
พ่อพ่อคมบรบือ
เมียสี่คนหลังจาก
อันเนี้ย <laughs> พ่อคมบรบือเมียสี่คนอ่ะพี่น้องตัวสี่พันบาทพี่น้องนี่คือราคางัว งัวนมเหรอพี่น้องงัวนมอ่ะมันก็จะมี ราคามันจะถูกกว่างัวทั่วไปได้พี่น้องก็แจ้งพี่น้องไปก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเอองัวก็ถือกับแกครับอ่ะงัวนมตัวผู้เนี่ยส่วนมากเพิ่นสิบ่เลี้ยงครับเพิ่นสิเอาออกเลยเอาเบิ่งควายครับพี่น้องเบิ่งควาย เบิ่งควายงามควายสาว เป็นแม่สองตัวเลยจะบาทพ่อจังซี่
สามห้าร้อยครับ
สิบสามห้าร้อยตัวใด
ตัวไหนทอกัน
ทอกันเลยตัวละหมื่นสามห้าร้อยอ่ะสำหรับคนมัก ควายเผือกครับพี่น้องสิบสามห้าร้อยจะเป็นราคาห้องอ่ะควายเผือกนะครับเป็นควายเผือกสาว กับตัวดำเลือกเอามักตัวใดเลือกเอายกคู่ราคาพิเศษ ฝากเบอร์โทรได้พ่อมีเบอร์บ่
น้ำไอเทียมครับ
หอยเทพบ่ หอยเทพ เบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทรเนี่ย มีเบอร์โทรบ่ ศูนย์หกสอง สามหนึ่งหก สามเก้าสี่ห้าหอยเทพบรบือมหาสารคาม ได้เผือก กับสายดำ หมื่นสามพันห้าร้อยอ่ะต่อรองได้ ขายดีแม่นอันนี้แหละครับพี่น้อง บ่ว่างัวสิถูกสิแพงก็ขายดีคือเก่ามันเป็นความหวังครับพี่น้องเป็นความหวังของอ่า เกษตรกรนี่ โอ้ยังเต็มแผงเลยพี่น้องเอา ซอยกัน โฆษณาซอยเนี่ยที่ <laughs> เอาไปสนใจก็โทรมาสอบถามได้ ครับโอ้เอา หกตัวลอยครับวันนี้ต่อบ่ได้เด้อครับพี่น้องหกตัวลอย อืม เอ่อเดี๋ยวจะไปทางนี้ห้อยแก้วได้ตัวใดมา
เอามาสองตัววัดตึกเออเดี๋ยวรู้แม่
เอามาสองตัวตัวใดครับผม เหลือตัวใดเหลือตัวนี้บ่ เหลือตัวนี้เจ้าบาทนี่
ตัวนี้หมื่นสาม
หมื่นสามเป็นเป็นแม่แยกลูกเนาะแม่โค้งครับพี่น้องเอาแม่โค้งไปหมักสายขุน อ่าหมื่นสาม บางคนก็ว่าดีก็เลี้ยงงัวน้อยเนาะงัวน้อยเลี้ยงอีกเป็นปีสองปีอันนี้ใหญ่แล้ว
งัวน้อยเป็นงัวอนาคต
งัวอนาคตเนาะอันนี้งัวปัจจุบันติ <laughs> เหลือตัวเดียวหมื่นสามครับพี่น้องเอาต่อรองได้ฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
แปดหกแปดเก้าครับ
แปดหกแปดเก้าเนาะอ่าให้แกบระบือขอบคุณครับผมสวัสดีครับแม่หัวโหลนของไผ่นอนี่ ของของพ่อเตแม่หัวโล้น ลูกลูกนี่เนาะ
คุณครับ
เออเออเจ้าบาทเจ้าบาท
เปิดไว้เศร้าหาครับ
เปิดไว้สองหมื่นห้าแม่ลูกหัวโล้นโอ้เอาสำหรับคนทุนน้อยเลยได้งัวงามสายพัฒนาเลยตัวนี้ โอ้นี่ครับพี่น้องลูกกับตัวดีนะครับพี่น้องเอา อ่ะนี่ครับ แม่ลูกหัวโล้นสองหมื่นห้าอ๋อเอาพ่อสื่อครับพี่น้องเพราะว่าหนึ่งแม่มันโล้นลูกก็ตัวดีครับ สองหมื่นห้า ต่อรองได้พร้อม ถือว่าราคาน่าซื้อน่าต่อครับสำหรับคนที่อยากได้ อ่า งัวหัวโล้นลูกแม่ ตัวขาวนี่ของพ่อปะ เจ็ดบาทพ่อนี่
ตัวนี้แปดพันครับ
ตัวนี้แปดพันอ่าพี่น้องแปดพันเด้อสายเท่าโบสครับพี่น้องโอ้ถือราคาเนื้อเนาะ ราคาเนื้อก็เป็นราคาห้อง ไอ้ลูกสองหมื่นห้าหัวโล้น ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สอง
เก้าสี่สอง
เก้าแปดสี่ศูนย์
เก้าแปดสี่ศูนย์เนาะพ่อหยังครับ
โชคทวีฟาร์ม
พ่อโชคทวีฟาร์มเนาะอ่าขอบคุณหลายๆครับโชคโชคหมานครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ก็จริงๆจะว่าเวียดนามปิดกับบ่เชิงนะพี่น้องคือคือตอนเนี้ยเพิ่นข่าวจากอุบลเพิ่นก็ว่าจะเข้ามาแล้วประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะเข้ามาแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ อาจจะยังบ่ทันเข้ามาเต็มเต็มรูปแบบพี่น้อง แต่ว่าความต้องการของเวียดนามก็ถือว่าต้องการหลายพี่น้องงัวควาย อืมโซนนี้เป็นงัวงามครับ ก็มีเข้ามานะครับเข้ามาประปรายอยู่ตอนนี้ทยอยเข้ามาแล้วเพราะว่าสถานการณ์มันก็บ่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดครับมันเข้าสู่เหตุการณ์ปกติแล้ว โอ้ กลุ่มนี้มีแต่ตัวงามของไผแน่นอนนี่
ผมนี่ละ
เต้ อันนี้ตัวผู้เจ้าบาทนี่
เก้าพันห้า
เก้าพันห้าร้อยบาทโอ้มาแดงจนแสบตา อันนี้คือราคาร้องนะครับพี่น้องเก้าพันห้าร้อยสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกบวก อ่ะ ตัวได้อีกครับ โอ้เนี่ยแม่สาวเนี่ยเอ้ยตัวผู้
อืม
อันนี้ตัวผู้เจ้าบาทเนี่ย
หมื่นสองครับ
อันนี้หมื่นสองอ่ะหนึ่งหมื่นสองพันบาท ไปมักตัวผู้หัวเกือบโลน สูงร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้แมนบ่
แม่นครับ
มันคือแดงครับแก ปลาเจ้าบาทเหลืองสิ
ตอนนี้หมื่นห้าพันห้า
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทโอ้แดงแดงแดงพี่น้องมึง สีแดงดีนะครับพี่น้องไผมักงัวแดงแดงแสบตาแบบนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเป็นงัวสาว อายุกสิมัน สิบเดือนสิบเอ็ดเดือน
ครับประมาณ
แม่ลูกแม่นบ่
ครับแม่ลูกครับแม่
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกผูรอๆได้ครับ
ลูกผู้รอเตเอาไปเบิ่งดูรออีหลีบ่ อ่านี่ โอ้นี่ จะบาทแล้วครับแบบนี้
สิบหกห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทอ่ะแม่ลูกลูกตัวผู้ สำหรับคนที่อยากได้สายผู้สายขุนก็เฉลี่ยแล้วก็ตัวละแปดพันแต่ว่าตัวนั้นมันก็แดงกักแดงแน่แต่เนี่ย โอ้เอาไปทายอีกรอบก็ได้ ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่ก็
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อยไอ้ล่ะยืนดีๆได้เนี่ยเวลามาทายก็หันหน้าหันหลังนี่น้องเอาหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย แดงดี กับหางสวย อ๋อต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
แปดเจ็ดสามศูนย์
แปดเจ็ดสามศูนย์ห้อยได้ครับ
ห้อยแบงครับ
ห้อยแบงทางใดแบงห้อยแบง
น้องสองห้องขอนแก่นครับ
น้องสองห้องขอนแก่นอ่ะพี่น้องนี่ตัวดีตัวสวยเลย หมื่นห้าพันห้าร้อยอ่ะ ไอ้งวดเนี่ย
อันนี้ อันนี้เท่า
โอ้
เงาะ
อ๋อพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแหล่สวัสดีครับผม
อันนี้แม่มัน
โอ้แม่ม่าน
เออ
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
สี่เดือนกว่าแล้ว
สี่เดือนกว่า
สามหมื่นสามไม่ขายจะขายสองหมื่นเจ็ด
เนี่ย
ครับ
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ครับ สองหมื่นเจ็ด
สามหมื่นสามบ่ขายจะขายสองหมื่นเจ็ดมองเอาเลยติ
พัน สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
อ่าผู้ใดโทษท่านกับท่านตัว
ไฟโทษก็ได้ก่อน
อ่า
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพัน
อ่ะ สองหมื่นเจ็ดตัวบักใหญ่นะพ่อเนาะ
เปิด แต่ก่อนเปิดไว้สามสาม
แต่ก่อนเปิดไปสามหมื่นสาม
ครับ
เหลือเดี๋ยวนี้เหลืออยู่
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันบาทอ้าวพี่น้องเป็นงัวแม่แดง
เดี๋ยวทุนขึ้นซื้อเนี่ย
ท้องแรกท้องสองพ่อ
ท้องแรก
ท้องแรกพร้อมสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกตะวันหนาปึกเลย
ครับนี่นมยังไม่ปิ้งว่าไม่ตำนี้ อ่า
ครับผู้ใดอยากได้งัวทองเฟียมใหญ่ๆครับ
อ่า นี่มาตรฐาน
โอ้ของแท้ของแท้พี่น้องเอางัวทอง
สามหมื่นสามไม่ขายขายสองหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นสามไม่ขายขายสองหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ตัวแดงหนาดี
อ่า
สูงร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องเป็นสาวทองแรก
เนี่ย ขายแบบดูเดือด
กับราคาสองหมื่นกว่านี่ก็ถือว่าหนาซื้อนะเก็บครับเอา
อ่า แต่ว่าบริสนใจมี
เอาตัวเท่าตัวเท่าเท่าไหร่
จุด หมื่นห้าพัน
นี่แห่งถือครับ
หมื่นห้าพันพร้อมผสมพันธุ์
หมื่นห้าพันพร้อมผสมพันธุ์วัวสาวสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกบวก
อ่าแม่สาวไง
มันสิบสามสิบสี่ครับ
อ่าหมื่นห้าพัน
หมื่นห้า อันนี้สองหมื่นเจ็ด โอ
สองหมื่นเจ็ดพัน
้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดีพี่น้องเอาถือละราคาน่ะซื้อน่ะต่อ
ครับ
ตัวได้อีกพ่อ แม่ลูกกัน
เหลือสองตัวมาง้อมาหาตัว
งัวมาหาเหลือสอง
ครับขายไปแล้วสาม
ขายดีตัวนี้
ครับขายแบบ
ครับ ห้าห้าน
ดูเดือด
ขายแบบถือเลย
ขายถึกเถิด
กับฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แปดเก้าสามเก้า
แปดเก้าสามเก้าอ่ะพ่อแหล่บันดงเข่งบลบือสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่พี่น้องเอาสองหมื่นกว่าบาท
ครับสวัสดีครับ ครับ เออ
แล้วก็ม
ขายีเมียนหาหันเดี๋ยวนี้ช่วง
<laughs> ขายห้าเลยช่วงนี้มั้ง
เออ ขายหาหันเลย
โอ้บังครับพี่น้องกลุ่มนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกลุ่มนี้ก่อน โอ้เห็นผูกไปง่วงงามตัวหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวยามไปเลาะเบิ่งกัน อ่ะ เอาพอพงสวัสดีครับ ได้ตัวไหนมา นี่เห็นบ่ โอ้ ตึงสูงตึงใหญ่พี่น้องเป็นแม่ หัวโลนท้องท้องกี่เดือนพ่อตัวนี้ ท้องหกเดือน หกเดือนกว่าสูงร้อยห้าสิบบวกบวกครับพี่น้องเออตะกี้กับแสนสองแสนแหละพี่น้องตัวนี้จะบาทพ่อห้องไว้ ห้าหมื่นสอง อ่ะพี่น้องห้าหมื่นสองพันบาท ท้องห้าหกเดือนแล้ว ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ อ่ะโอ้หางลามหลากดินพี่น้องสูงสูงร้อยห้าสิบบวกๆครับ เพิ่นเพิ่นร้อยห้าสิบกว่าซ้ำครับตัวนี้ น่าจะร้อยห้าสิบห้าพุ่นละ ห้าหมื่นสองครับเป็นงัวงามเฟรมใหญ่ ครับอ่ะแข้งขากระดูกใหญ่ ครับไปรุ่นเพศเอา ตัวตัวได้อีกพ่อมุ้นั่นน่ะ โอ้แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกนั่นกับแม่นั่นกับแม่แม่ลูกนั่น
ป้าดแม่นเบิดเลยติ
กับว่าผูคู่นี้
อ๋อแม่ลูกครบนี่จะบาทพ่อ
หาหมื่นสองคือกัน
อันนี้ก็ห้าหมื่นสองอ่ะอันผู้ใดบ่มักรุ่นครับพี่น้องแต่ว่าลูกตัวดีนะครับนี่ แม่ลูกลูกสาว
ลูกสามเดือนกว่า
ลูกสามเดือนกว่า เอาอะไรขึ้นอ่ะอีหลาขึ้นเร็วโอ้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ ไม่พี่น้องห้าหมื่นสองคือกัน
ครับ
อ่ะอดีตง่วงเงินแสนคือกันล่ะพี่น้องนี่
ว่าเงินแสนครับ
ห้าหมื่นสอง อันนี้แม่นบ่พ่อ
ไปขายก็ได้ผม ไปเพื่อนไปไป
คมไหนพ่อ
ผมนี่
โอ้คมนอนอยู่นั่นน่ะ หอตะหอตะออกติ
ออกท่านในพ่อเดือนซ้ำนี่
ออกมาถึงพ่อเดือนตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เจ้าบาทละพ่อจังซั่น
ตัวห้องสิบเก้าพัน
สิบเก้า
ครับ
ไม่บ่พอสองหมื่นผมตัวนี้
กูนี่ห้องเศร้าสาม
อืมพี่น้อง อ่ะลูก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 หอตะออกพี่น้องห้องหมื่นเก้า อ๋อเอาราคาพอซื้อพอต่อราคาห้องเนาะพ่อเนาะสิบเก้าเนาะ
ห้องครับ
แต่ว่าลูกลูกตัวแม่นะครับพี่น้องยังบ่ถึงพ่อเดือน
ตัวแม่ท่านในพ่อเดือน
ตัวผู้แม่นบ่ ตัวผู้ก็แม่น
กูนี่มาเศร้าสาม
คู่นี่สองตัว
สองหมื่นสาม
ตัวแดงกับตัวนี้สองหมื่นสามพี่น้องสองตัว ตั้งฟาร์มได้เลย
ตามไหนเลย
โคมนี่สิบเก้า
เก้า
มีห้าร้อยบ่ บ่มี
เก้าซื้อ
สิบเก้าซื่อๆแม่ลูกลูกแม่
ครับ
สองตัวสองหมื่นสามตัวผู้สองตัวอ่ะลดได้แรกแต่ว่าลูกตัวนี้แม่งคือเก่งเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายลูกตัวนี้ก่อน
เก่งเก่ง ครับทายเลยครับ
อ่ะ พี่น้องเพื่อนอ่ะยืนขึ้นคักเลย ไป พี่น้องมึง เอาทางนี้ย้อนแสงเดี๋ยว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 ผมขอถ่ายทางนี้ให้พี่น้องเบิ่งคักๆป้าพี่น้องเบิ่ง เนี่ยล่ะครบนี่แหละครับพี่น้อง ห้าหมื่นสองแม่สูงร้อยห้าสิบกว่า แต่ว่าเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้งามงามงาม พลังน้ำนมเนี่ยครับพลังน้ำนมอาจจะเป็นอาจจะเป็นเครื่องอมสามเดือนกว่าเนาะ
ครับตะกี้ว่าอดีตเงินแสน
อดีตเงินแสน <laughs> ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าหนึ่งหก
สามห้าหนึ่งหก
แปดสี่สี่ครับ
แปดสี่สี่เนาะ
ครับผม
อ่ะประพงเปื่อยหน่อยจังหวัดขอนแก่นครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับชมมานครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะมา ไปเลยครับบรรยากาศการซื้อการขายส่วนมากก็เป็นง้อ ร้อยเนื้อครับพี่น้องร้อยเนื้อจริงๆงัวงามนี่ผมหายากอีหลีครับงัวงามนี่ ในตลาดบ่ค่อยมีเลย เพราะว่าช่วงหลายปีมาเนี่ยสองสามปีมาเนี่ยมีการ เทขายพี่น้องโดยเฉพาะงัวงามก็หลายคอกหลายฟาร์มก็เอาถิ่ม ขายถิ่มครับพี่น้องเทถิ่มเพราะว่า อ่ามันแบกรับต้นทุนบ่ไหวพี่น้องบางทีงัวงามมันก็ต้องเลี้ยงดีจักหน่อยพี่น้องอ่าค่าหัวอาหารค่าดูแลต่างๆนี่มันมันหลายครับแต่ว่าราคามันถูกเพิ่นก็ต้องเอาออกบางคอกบางฟาร์มก็ปิดกิจการไปเลยก็มีครับ
เนี่ยจะร้อยหมื่นน้อยๆก็ยังว่าเนี่ย
<laughs> ขายยากบ่พ่อช่วงนี้
มันขายยากล่ะ
ขายยากเนาะ
เออ YouTube ไว้มัน
เออ
ยอมเลยนะเนี่ยเพราะว่า
ยอมเลย
ยอมเลยเพราะว่างัวราคาหมื่นน้อยๆก็ขายบ่ได้เป็นงัวเนื้อ
ขนาดต่ำหมื่นก็ยังขายยากเนาะ
ขายยากเพราะว่า
เพราะว่าเจอกระแสเนี่ย
กระแสแอนแท็กกันทึกเลยล่ะ
เอ่อกระแสแอนเทิร์กนี่โอ้ยเฮ็ดให้ลำบากกว่าเก่า
มันปศุสัตว์ปศุสัตว์บ่แก้ข่าวให้พี่น้องเกษตรกรรากหญ้ามันก็เลยมีปัญหา
เออ เออนี่นี่พี่น้อง ปศุสัตว์บ่แก้ข่าว
ครับแม่นบ่แก้ข่าวให้ก็คือ
บ่
ก็คือมี
แถลงให้มันใหญ่ๆโตๆไปเลยเนาะ
แม่นใหญ่ๆโตๆแล้วก็เหตุผลต่างๆก็คือว่านี่ก็ฝากละฝาก
ครับ อืม ครับ
ถ้าฝากไอ้ผู้สื่อข่าวไปที่ละว่า
ครับ
ปัญหานี่มันเกิดขึ้นรากหญ้าเกษตรกร
อืม ได้รับผลกระทบเลย
ผลกระทบแห้งเลยบ่แม่นว่าจะเป็นนายฮ้อยแล้วบ่แม่นว่าจะเป็นเขียงงัวบ่แม่นเป็นผู้บริโภค
หลายเลย อื
อืมบัดไปขึ้นไปขึ้นเนื้อหมู
ม ขึ้นเนื้อหมู <laughs> นายทุน
ขึ้นเนื้อหมูของ นายทุนใหญ่ๆเออในทุนใหญ่ๆโดยบ่
เออนายทุนใหญ่แต่ว่า รากหญ้า
ระบุชื่อดอก
บ่รู้บ่ซื้อดอก <laughs>
แต่ เออบ่ระบุชื่อแต่ก็ว่าในขณะเดียวกันมัน
เออ นี่ครับพี่น้อง
มันมันเป็นปัจจัยสำคัญที่ที่สร้างกระแสมาแบบใดบ่รู้
อืม อืม
ทั้งๆที่ปศุสัตว์บอกมาแล้วว่า
บ่มีการระบาดเนาะ
บ่มีการระบาดของเชื้อหมู่นี้ต่อ
ครับ แต่ว่าข่าวนี่ก็ไปตีว่าระบาดเนาะ
แม่นระบาด
ครับ
ทั้งๆที่มันอยู่ริมฝั่งโขงคำว่าฝั่งโขงนี่บ่ว่าสิเป็นของเฮาหรือของเขาก็บ่รู้จัก
แม่นอยู่
ปัญหามันเลยเกิดขึ้น
เออห่าลางคนก็ว่าเขาเดินทางไปลาวดู๋เดะ
แม่นครับนั่นล่ะถูกต้องอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
<laughs> แม่น
บัดนี้เกษตรกรเฮาคือตายอย่างเดียวเลย
เกษตรกรรับกรรมเลย
แม่นรับกรรม
เนื่องจากพวกข่าวนี่ล่ะตีข่าวไปใหญ่โตว่าระบาด
แม่นครับ ครับใหญ่ตัวเดี๋ยวนี้ขาดทุนเนี่ยแต่ละนัดเนี่ยขาดทุนเกือบ
คือตรงนี้
เทื่อละหมื่นเทื่อละหมื่นเทื่อละหมื่นเนี่ย
ต้องต้องยอมรับการขาดทุนเลยช่วงนี้
ครับ ยอมรับแล้วกันซั่นก็คือแบกภาระเฮาจะได้บ้านเขาแล้ว
แม่นแม่น
ครับบ่มีหม้องเลี้ยงเด้อครับ
บ่มีหม้องเลี้ยงนี่ฝากไปถึงสื่อต่างๆรัฐบาล
บ่มีหม้องเลี้ยง ครับสื่อต่างๆแน่รับผิดชอบนำ
อ่าบ่แม่นว่าสิเสนอข่าวแบบว่าเอายอดวิวยอดไลก์ซื่อ
ครับ แม่นครับแม่นแม่นปัญหามันเกิดขึ้นหลายๆเด้
ๆมีแต่ว่า อ่า
ฝากฝาก
แอนแท็กครับ
นั่นล่ะฝากฝากผู้เป็นกระบอกเสียงต่อๆไปล่ะครับเออเอาจังซั่นเด้อ
ครับผม ครับผมนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่คือ
ครับแม่นครับครับครับ
อันนี้ฟังจากเสียงของชาวบ้านพ่อค้าอีหลีครับ
ครับก็คือเป็นตัวแทนของชาวบรบือเฮานั่นล่ะยอมรับว่า
ครับผม ครับ กระทบเลย
จากราคางัวจากราคางัวมันมันบ่ได้ว่าราคาสิแพงมากมายนะมันมันราคาน้อยๆน้อยๆ
ครับ ครับผม
แต่ว่าขณะเดียวกันเฉียงก็มีผลกระทบผู้บริโภคก็กระทบ
อืม
เกษตรกรผู้เลี้ยงก็กระทบไปเบิดมีลินเนี่ย
ครับผม
ครับ
อ๋อ
ครับครับ
นอกจากสื่อเนี่ยไปตีข่าวเนาะตีข่าวโหมโรงดังไปทั่วประเทศ
ครับครับครับฝาก ครับฝากฝากเข้าฝากเข้า
ฝากนะ
YouTube ล่ะ
ครับผมเดี๋ยวเป็นช่องทางครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับโอเคครับผม ครับเป็นช่องทางที่นั่นแหละเป็นช่องทางที่
ครับ สื่อไปถึง
เกษตรกร อาศัยแหละ
ครับผม
โอเคครับผม
ครับ ขอบคุณหลายๆนี่พี่น้อง
ครับครับผมครับครับ
พอได้มักตัวบ่มื้อนี้
ได้มาทั้งหมดห้าหกตัว
หาหกตัวขายไป
ขายเราขาดทุน
ขายแล้วขาดทุนแต่ว่าก็ต้องยอมขาดทุน
ครับ ขาต้องยอมขาดทุนบ่เมาบ่มีหม่องเลี้ยงสิว่านเขาแล้ว
บ่มุ สิหว่านข้าวแล้วพี่น้อง
ครับสิว่านเขาแล้ว
ซึ่งต้องแบกรับภาระอีกเนาะ
ครับแบกราคาเบครับ
ค่าอาหารระยะยาวอีกเนาะ
แม่นครับระยะยาวครับ
ครับผมนี่ครับฟังฟังจากปากเสียงพี่น้องเป็นตัวแทนเกษตรกร
ก็คือเบิ่งเบิ่งหน้าตาเฒ่าหมองบ่คัก
<laughs>
อืมมันขาดทุน
เออขาดทุนทุกนัด
หน้าหัวซืนบ่บานตัว
เออ
ครับเป็นจังซั่น้
โอ ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม
ครับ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 โอเคครับ
อ่ะ นี่พี่น้องฟังจากเสียงเกษตรกร เสียงจากพ่อค้า ก็คือมันได้รับผลกระทบทุกทุกวงการพี่น้องบ่ว่าจะเป็นนายฮ้อยเป็นต้นน้ำเป็นคนเลี้ยงเป็นเขียงเนื้อ เป็นพ่อค้าพี่น้องทุกคนนี่รับผลกระทบเป็น อ่ารถเดินขนส่งขนย้ายจั่งซี้ก็บ่ได้ก็ตกงานพี่น้องบ่มีการที่เคลื่อนย้ายบ่มีการซื้อขายมันก็บ่มีการอ่าเดินทางพอมีเดินทางก็บ่มีการจ้างงานรถขนย้ายวัวควายตัวนี้ก็ตกงานเขียงเนื้อก็ กับบางบางเขียงก็ปิดครับพี่น้องบางเขียงก็ปิดเพราะว่าเปิดไปคนก็บ่ค่อยซื้อแต่ว่าตอนนี้ก็กระแสข่าวมันซาลงแล้วแต่ว่าก็อยากให้รัฐบาลหรืออยากให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับซอยประชาสัมพันธ์สร้างความมั่นใจพี่น้องมากินมากินอ่ากินลาบกินก้อยโชว์ครับพี่น้องแค่นั้นล่ะครับพี่น้องมันบ่ได้เฮ็ดหยังยากเลยให้รัฐบาลรัฐมนตรีเนี่ยมากินก้อยซอยจุโชว์เลยว่าเนื้อไทยไร้แอนแทรกแบบเนี้ย บ่ได้แก้หยังยากเลยพี่น้องแค่ปราโมทเอ่อโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รู้ว่ามันบ่ได้ระบาดทั่วประเทศที่ข่าว สื่อดังๆทีวีดังๆหลายๆช่องครับประโคมโหมข่าวบ่รู้เพื่อหยังครับบ่รู้เพื่อผลประโยชน์ของผู้ใดแต่ว่ามันเฮ็ดให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกร ทุก ชนชั้นเลยพี่น้องตั้งแต่รากหญ้าไปถึงผู้ซื้อผู้ขายครับผู้กินก็บ่กล้ากินนะพี่น้อง กลายเป็นว่าเอ่อเนื้อหมูแพงขึ้นนะพี่น้องเกือบโลสองร้อยพี่น้องอ่ะงัวถือกลายเป็นว่าหมูแพงขึ้นไปนี่ผู้ใดรับผลประโยชน์เป็นผู้ใดพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอา ครับ นี่ครับสื่อต่างต่างๆครับเฮ็ดให้กระแส อ่าราคางัวมันตกต่ำครับได้รับผลกระทบ อย่างประเมินค่าบ่ได้พี่น้องอย่างมหาศาลเลยล่ะ ครับผม อ่ะพอวงตัวใดครับผมพอวงตัวใดครับ อ่ะสาวน้อยตัวใด สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ อ่าครบนี่เนาะ เป็นงัวสาวน้อยเจ้าบาทพ่อแบบนี้
ตัวละสิบเอ็ดครับผม
ตัวละหมื่นเอ็ดอ่าไล่ละหมื่นเอ็ดครับพี่น้องเป็นงัวสาวน้อยอ่ะสูงประมาณร้อย สามสิบกับร้อยยี่สิบห้านะครับอ่ะรายละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงอ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ต่อรองไหนนะพ่อเนาะเป็นราคาห้องอ่ะได้มาสองตัวสิพ่อ เอาฝากเบอร์โทรได้พ่อ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์
หนึ่งห้าสามแปด
หนึ่งห้าสามแปดเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆพ่อชมมานครับสวัสดีครับผม อ่ะนี่พี่น้องเกษตรกรเพิ่นก็ อ่ะ สู่คือเก่าล่ะพี่น้องห้างคนก็หยุดหยุด <laughs> หยุดกิจการห้างคนก็หยุดอาชีพนี้ไปก่อนครับเพราะว่า อ่ามันไปต่อบ่ได้ครับไปต่อบ่ได้โอ้เห็นไล่เห็นไล่เสือพี่น้องไล่เสือก็มี แม่ลูกหลายเด้อครับพี่น้องแม่ลูกแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นพี่น้องเริ่มว่าก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่าแต่สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยมันบ่เป็นข่าวครับเวลามันดีขึ้นมันบ่ค่อยเป็นข่าวพี่น้องเวลามันแย่ลงเนี่ยตีข่าวใหญ่โตครับอ่าสื่อต่างๆ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องงัวแล่นมา บีดได้ตัวใดมา เอามาซื้อบ่ <laughs> เอามันหมานอันนี้ก็ซื้อขายกันเรียบร้อยครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้าเคียงเนื้อล่ะครับ มาซื้อชาวบ้านก็ เข้าบ้างป้าปลายครับ เข้าบ้างป้าปลายเพราะว่ากระแสแอนแทรกยังบ่ทันถึงเขา ชาวบ้านยังบ่ทันได้รับรู้ข้อมูลว่าแอนแทรกเนี่ยมันบ่มีจริงอะพี่น้องมันบ่มีจริงครับ แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นก็บ่ได้ค่อยเบิ่งสื่อต่างๆครับ ครับเพิ่นรับรู้ไปแล้วว่า แอนแทรกมันระบาดทั่วประเทศ แต่จริงๆ มันบ่แม่นพี่น้องจริงๆอ่าปศุสัตว์หรือรัฐบาลน่าจะมีช่องทางนโยบายหรือกระตุ้นให้พี่น้องเกิดความมั่นใจเชื่อมั่นครับว่างัวไทยนี่ไร้แอนแทรกแล้วก็สนับสนุนครับ พยุงราคาหรืออ่าผลักดันให้มีการส่งออกครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นช่องทางที่จะเฮ็ดให้เกษตรกร อ่าอยู่รอดได้ครับพี่น้องในภาวะแบบนี้ครับเอาเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องทองผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะพี่น้องสร้างคลิปดีๆต่อพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ